ละครสั้น FC เรื่องพิกุลทอง ลูกสาวมหาเศรษฐีตอนที่ 9 มาแล้วจ้า อย่าลืมติดตามตอนที่ 10 จบแล้วนะคะทุกคน ไปดูตอนที่ 9 ก่อนนะ
เฮ้ย นางเด็กคนนี้นี่ ไว้ใจไม่ได้จริงๆ ดูสิเนี่ย นัด9 โมง นี่11 โมง ยังไม่มาอีกเหรอ เฮ้ย ถ้ามีตัวเลือกที่ดีกว่านี้ ฉันก็จะไม่เลือกหรอกนะ พูดปุ๊บก็มาปั๊บ ตายยากจริงๆ จะแก้ตัวยังไงอีกล่ะเนี่ย
ขอโทษนะคะ หนูมาสาย เพราะว่ารถติดมากเลยนะคะ ดูสิคะเนี่ย กว่าจะมาถึงหลงทางตั้งนานนะคะ ขอโทษจริงๆนะคะ
อย่างนั้นก็ได้ เรื่องที่ฉันจะคุยกับเธอวันนี้ก็คือ ถ้าเธอแสดงละครผ่าน แล้วงานผ่านไปได้ด้วยดี เธอจะได้เงินมากกว่านี้ เฮ้ย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ฉันก็บอกเธอก็แล้วกัน ฉันจะให้เธอไปเป็นลูกสาวมหาเศรษฐีจริงๆ ถ้าเธอทำได้ เธอก็จะรวยแบบไม่รู้ตัว แต่อย่าลืมส่วนแบ่งฉันด้วยล่ะ เข้าใจไหม
หมายความว่ามันไม่ใช่เป็นการแสดงละครเหรอคะ มันคือเรื่องจริงเหรอคะเนี่ย โห สุดยอดไปเลย คิดว่ามีแต่ในละครเท่านั้น แล้วอย่างนี้ หนูต้องทำอะไรบ้างคะ ถึงจะได้เป็นลูกสาวมหาเศรษฐี
มันก็ไม่มีอะไรมาก แค่แสดงบทเจ้าน้ำตา และเธอต้องชื่อพิกุล ไหนลองทำสิ ร้องไห้
พอไหวไหมคะ ว่าไงคะ ทำดีหรือเปล่า นี่หนูกลั่นออกมาจาก พิกุล พิกุล ทำไมต้องชื่อนี้ด้วยล่ะคะ
ฟังแล้วมันทุเรศรูหูยังไงก็ไม่รู้ ไม่มีชื่อเหรอคะ ชื่อที่มันดีกว่านี้นะคะ ลูกสาวเขาชื่อพิกุล เธอจะให้เขาชื่ออะไรล่ะ ฮะ ฮะ ให้ชื่อชบาเหมือนเธอเหรอ เฮ้ย ปะปะปะ เดี๋ยวฉันจะพาเธอไป หาแม่เศรษฐีของเธอ อ้าว ถึงแล้ว ที่นี่แหละ ที่ที่แม่เธอ แม่เศรษฐีตัวปลอมๆของเธอ ทำงานอยู่ นี่ อย่าลืมล่ะ เล่นให้มันแนบเนียนหน่อย เข้าใจไหม เธอก็จะสบายทั้งชาติ
โอ้โห สุดยอดไปเลยนะคะเนี่ย โรงเรียนนี้ ค่าเทอมแพงมาก มีแต่พวกคุณหนูไฮโซเท่านั้นนะคะที่เรียน เฮ้ย จริงๆหรือเปล่าคะเนี่ย ไม่ได้หลอกหนูใช่ไหมคะ
ฉันหลอกเธอ แล้วฉันได้อะไรฮะ ไปดูกันดีกว่า
ใช่ค่ะ ไปดูข้างในกันดีกว่า โอ้โห ใหญ่โตมโหฬารโรงเรียนในฝันเลยนะคะเนี่ย เฮ้ย
นี่ น้อยๆหน่อย เก็บอารมณ์บ้างก็ดี สมควรที่จะเป็นลูกคุณหนู ก็ต้องทำหน้าที่ให้มันดี ไม่ใช่แบบนี้ เข้าใจไหม สำรวม เรียบร้อย น่ารัก ไหน ทำให้มันดีสิ รออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวฉันมา สวัสดีครับ คุณมะลิ ผมมีข่าวดีจะมาบอกนะครับ โอ้ย ตื่นเต้นลิ้นพันกันไปหมดเลยฉัน เฮ้ย
อย่าบอกนะ ว่าคุณหาลูกฉันเจอแล้ว หนูพิกุล คุณหาเจอแล้วใช่ไหมคะ เชิญนั่งค่ะ เงียบทำไมล่ะคะ ฉันรอฟังคำตอบอยู่นะคะเนี่ย คุณหาลูกสาวฉันเจอแล้วใช่ไหมคะ ฉันได้รับข่าวดีใช่ไหมคะ
ถูกต้องนะครับ คุณคิดถูก ผมได้เจอลูกสาวของคุณแล้ว หลังจากที่ตามหามาหลายปี ผมเหนื่อยมาก แต่เพื่อคุณ ผมก็เลยหาเจอ เฮ้ย มันเป็นพรหมลิขิตชัดๆ เธอมาออดิชั่นที่บริษัทของผมพอดี ผมดูประวัติ ดูประวัติ แล้วก็ดูประวัติ ใช่เลยครับ คือคุณหนูพิกุลที่หายมานานหลายปี เฮ้ย น่าสงสารจริงๆนะครับ
ถ้าเป็นจริงอย่างที่คุณพูด ฉันยินดีที่จะจ่ายคุณไม่อั้น ไหนล่ะคะ ลูกพิกุลของฉัน
รอสักครู่นะครับ วันนี้ผมพาเธอมาด้วย เฮ้ย โชคดีจริงๆเลย ที่แม่ลูกจะได้เจอกัน ผมแทบกั้นน้ำตาไม่อยู่เลยนะครับเนี่ย หนูพิกุล หนูพิกุล มาหาคุณแม่เร็ว เร็วๆสิจ๊ะ หนูพิกุล
นี่แหละจ๊ะ พิกุล ลูกของฉัน
ใช่ครับ นี่แหละครับ หนูพิกุลตัวจริงเสียงจริง พิกุล เรียกคุณแม่สิ
สวัสดีค่ะ หนู ชื่อพิกุลค่ะ คุณคือแม่ของหนูเหรอคะ หนูดีใจจังเลย
พูดอีกสิ พูดเยอะๆ ให้เขาสงสาร พูดไป เร็วๆ
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะเนี่ย ว่าคุณคือแม่ของหนู คุณสวยจังเลยค่ะ
ถ้าใช่ ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ คุณจะได้มีเวลาอยู่กับลูก นี่ เขาเชื่อแล้ว ต่อไปเธอก็ทำตัวดีๆล่ะ เข้าใจไหม ให้สมกับเป็นลูกสาวมหาเศรษฐีหน่อย และอย่าลืม ถ้าเขารับจริงๆจังๆ ส่วนแบ่งของฉัน เธอต้องให้ด้วย เข้าใจไหมฮะ
ได้ค่ะ หนูไม่ลืมหรอก แหม ทำเป็นงกไปได้ ในที่สุด ฉันก็เจอลูกของฉันแล้ว หมอเบิร์ตเหรอคะ ค่ะ ฉันเจอลูกแล้ว เดี๋ยวว่างๆจะพาไปตรวจ DNA นะคะ ค่ะ โอเคค่ะ ถ้าผิดตัว ก็จะได้รู้ไงคะ สมัยนี้ไม่ได้โง่เหมือนสมัยก่อนแล้วนะคะ ที่จะจับใครมาเป็นลูกก็ได้ ขอบคุณค่ะ และแล้วมะลิ ก็พาพิกุลตัวปลอม มาที่บ้านหลังเล็กๆของเธอ เป็นไงบ้างจ๊ะพิกุล หนูชอบบ้านของเราไหม ถามจริง นี่บ้านของคุณเหรอคะเนี่ย ทำไมเล็กอย่างกะลูหนูล่ะคะ ไหนคุณทนายบอกว่า บ้านของคุณใหญ่โตมโหฬาร มีทรัพย์สินเงินทองมากมายมหาศาล ทำไมได้อยู่บ้านอย่างกะลูหนู เล็กกว่าบ้านของหนูอีกนะคะเนี่ย จะบ้านหลังเล็กหรือหลังใหญ่ มันก็คือบ้านนะจ๊ะ หนูไม่ชอบหรอ หืม ใช่ค่ะ ตอนแรกหนูก็คิดว่าจะบ้านหลังใหญ่หลังโต ที่แท้กับบ้านหลังเล็ก หนูคงอยู่ด้วยไม่ได้หรอกนะคะ จริงๆแล้ว หนูไม่ใช่ลูกคุณหรอกค่ะ เฮ้ย น่าเบื่อ ถ้าอย่างนั้น หนูไปก่อนนะคะ สรุปว่าหนูโกหกฉันเหรอจ๊ะ ว่าหนูไม่ใช่พิกุล ของมันก็น่าอยู่แล้ว ดูหน้าตาคุณกับฉันสิ ไม่เห็นจะเหมือนกันสักนิด จะเป็นแม่ลูกกันได้ยังไง อีกอย่างหนึ่งคุณก็จนจน ฉันอะไม่มีแม่จนๆแบบนี้หรอกค่ะ เฮ้ย ขอโทษนะคะ เสียเวลาชะมัดเลย ไปก่อนนะคะ อีทนายบ้า หลอกฉันเหรอเนี่ยคอยดูเถอะแค่ลองใจแค่นี้ ก็ไม่ไหวแล้วเหรอ และพี่กุลลูกสาวตัวจริงของแม่ อยู่ไหนกันนะ ขอให้แม่ ได้เจอหนู โดยเร็วด้วยเถิดพี่กุล โอเคค่ะ จบกันแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 9 อย่าลืมติดตามตอนจบตอนที่ 10 ด้วยนะคะ ไปแล้ว